เมื่อไรจะเปิดเสร็จเนี่ย ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับช่อง The Dark Hand เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น เรนเดียร์ Simulator จำลองการเป็นกวาง ซึ่งเกมนี้ก็มีหลายภาษากันนะ เดี๋ยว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 กวางใจเย็นก่อนใจเย็น เออจะปิดภาษา ปิดไงวะเออเอาเอาเอากลายเป็นฮินดูอีกเอาเอาเอาครับอืมเออไทยอะโอเคอันอันนี้กวางได้ใช่ไหมนะอืมอ้าวอ้าวกินกินน้ำไป เออเล่นน้ำเลยเล่นน้ำเออเล่นน้ำเออเล่นน้ำอืมไปเริ่มกันเลย ลูกโดดก็เป็นกวางนะ ก็ปกติใช่ไหมท่านผู้ชมโอเครอประมาณนี้ ถ้าคอยาวน่าจะโหลดเสร็จใช่ไหมนี่ นี่ อันนี้ไม่ได้เล่นในคอมนั้นเล่นในโทรศัพท์มันก็จะมีเฮ้ย มันอัปเดตใหม่หรือว่าอะไรเนี่ย มีของด้วยเพิ่งใช้ฮะมันอาจจะแบบเติมตังนี่โอเคทำอะไรได้บ้างทำอะไรไว้วะเนี่ยอ่ากวางใจเกเรยืนเท่ๆแบบชายชาตรีโอเค ปกติอุ้ยคนว่ะสวัสดีครับเบบีสนใจจะเป็นทาสผมไหมอ่ะอืมเฮ้ยนี่ไงที่ผมเห็นเอาเขาใส่เขาไว้มันจะเป็นแบบเป็นทาสรับใช้อ่ะอืมเฮ้ยอะไรเนี่ยอันอันนี้มันเสียตังค์ไปเนี่ยอืมอันน่าจะต้องสูงทับกันไม่ได้ฮะผมว่าเป็นอย่างนั้นเฮ้ยฮะคุณผู้ชมเห็นไหมมอไซค์ไม่มีคนขับว้าวสุดยอดไปเลยนี่นี่กระโดดนะฮะไปไปเริ่มก่อความวุ่นวายกันดีกว่าจะต่อยตึกนี้ตักต้องเสียเร็วละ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  เออต้องอุ้ย มันเป็นกล่องนะ อ๋อกูกูเดินเร็วเกินใจใจเย็นอ๋อเออเออเดินปกตินะครับท่านผู้ชม เปิดกล่อง เอ เค กวางใช้ เอ เค แล้วเหรอ รู้เนี่ย คุณผู้ชมฮะ เอ เค มันดีมากฮะ คือแบบ ของโคตรดีฮะ เฮ้ยกล่องโง่ๆรับสิ ปืนเหรอ เออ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 มึงยิงใครอะ มาบังทำไม เออมันก็เป็นทาสแล้วเนอะเออ ปฏิบัติการแผนชั่วร้าย เห็นไหมเนี่ยยิงไม่หมดเลย ไม่สนใจหรอก พังแล้ว พังแล้วพังแล้วเดี๋ยวเก็บวุฒก่อนนะท่านผู้ชม ว้าวนี่เลยเนี่ย ปลาปลาช่อนปลาปลาดุกยักษ์เหรอ อะ โอ้ ผมยังไม่ได้ยิงตึกสักหลังเลย ยิงสักหลังหน่อยละกัน ใช่ใช่มันต้องมีสถานีนี้ โทษทีนะครับที่มีเสียงแทรกนะ คือตะกี้กวางมา ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะ เคยเห็นจะมาดูทำไมก็อยากดูนะ ผมพูดพร่ำอะไรไม่รู้นะช่างมันเถอะโอ้โอ้โอ้แหลกมากแหลกแหลกมาก เฮ้ยนั่นมันแกะ เอ็งมันจะมาจับฉันได้เหรอ นก ทำอะไรเอง มันทำอะไรข้าวแล้ว ไอ้ไอ้ท่าที่ก็ไม่ได้ช่วยเลย เอ้ยช่วยหน่อย เฮ้ย หมดยังเนี่ย ยังเหลืออีกหนึ่งตัว ความยุติธรรม
คืองี้ครับทุกคน
โอ้
เครื่องที่พี่หนุ่ยเล่นเกมอ่ะ ความจำก็ดันมาเต็มซะได้ เกมกระตุกเล่นไม่สนุกเลยอ่ะทุกคน นี่ถ้าเครื่องพี่หนุ่ยไม่เต็มนะ ไม่แพ้แน่นอน แต่ได้ข่าวว่าแอป TeraBox ช่วยแก้ปัญหาได้นี่นา ลองดูหน่อยละกัน เฮ้ยทุกคน TeraBox เขาให้พื้นที่ใช้ฟรีตั้ง หนึ่งพันยี่สิบสี่กิกะไบต์เนี่ย และยังช่วยแก้ปัญหาโทรศัพท์กระตุกโทรศัพท์ค้างได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่ยจะทำการย้ายไฟล์ทั้งหมดของเครื่องมือถือพี่หนุ่ยนะครับ เอาไปลงในแอป TeraBox ก่อนนะครับ อันนี้คือก่อนและหลังใช้แอป TeraBox นะครับผม มา มาลองดูหน่อยครับผมว่าลื่นขึ้นจริงไหมนะครับ กิ่งแม่งกิ่งแม่งเลยกันนี่ ทีนี้ก็เล่นเกมได้อย่างหมดห่วงแน่นอน
อย่าลืมใส่แว่นนะแว่นโง่โง่ โง่ ฮะความยุติธรรมต้องชนะนี่อือฮึ ตะกี้ลืมปิดไปนี่หว่า โอ้ช่างมันท่านผู้ชม เอาเป็นว่าตะกี้นี้จะเกิดอะไรขึ้น ตะกี้นี้จำมันเลยดีกว่ามันไม่มีอะไรหรอกอืม แค่บ่นปัญหาเฉย โอ้ยแหลก แหลกเหลือเกินเออเออโอ้ โอ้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  โอ้ยโอ้อืมอืมอืม เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อู้ถ้าจะแหลกขนาดนี้ เป็นไรกวางตัวตัวนี้ไม่สามารถขึ้นเนินได้หรือว่าอะไร ช่องนี้มันอะไรเนี่ย มันอะไรเนี่ย ยิงได้ไหม ไม่ได้แฮะใครมันมาหลบภัยป่ะเนี่ย ฮัลโหล อืม ลองยิงคนบ้างดีกว่า ไอ้ตรงตัวดีน่ะเห็นไหมระดับความ ไอ้ระดับ ภัยกวาง อันอันนี้คือถ้า หลอดมันเต็มนะ ที่มันเป็นสีสีแดงๆเนี่ย ถ้ามันเต็มคือผมเนี่ยจะถูกจับนะ ฮะ ท่านผู้ชมดูนะ เอามันหนีแล้วมันหนี อุ้ยไอ้กวางตัวนี้มันติดอะไรเนี่ยฮะ เจอไซเบอร์พังคนหลง กล่องโง่ๆ กล่องโง่ๆ กุญแจ เฮ้ย ผมเห็นตรงที่มันจะปลดล็อกเป็น ไอ้กวางตัวนี้ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตว่ากวางตัวเนี้ย มันไม่จมน้ำหรือว่ายน้ำเว้ยเพราะกวางเนี้ย มันสามารถเดินบนน้ำได้เว้ย มันไปเรียนวิชามาจากหมู่บ้าน หมู่บ้านทะทะทะเลทรายอะไรสักอย่างเลยนี่ไงท่านผู้ชม นี่ไง มันเหมือนตู้ปลาโอ้ยหยุดวิ่งสักทีเลย มันเหมือนเป็นตู้ปลานะท่านผู้ชมโอ้ my god โอ้โอ้ ปลา แล้วปลามันทำอะไรได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปยิงใครเนี่ยแล้วได้ปลามันมันสำคัญตรงไหนอะ ยิงวัวได้ไหม ยิงน่าจะไม่เข้า อ๋อเจ็บเจ็บอ๋อ วัวตายอีก ตอนนี้ผมมีปลาเป็นพลังพิเศษ เฮ้ยลองเก็บไอเทมไปหมดเลยไหมแบบ แข็งแกร่งเนี่ย มีหัวมังกรตรงเนี้ยมันอาจจะซ้ำหรือเปล่า โอ้โหก็นังตูดเดี๋ยวนี้ตูดติดไฟตูดติดไฟฮะ กอกน้ำมันที่ตูดแล้วก็ติดไฟเลย จอมทำลายล้าง อืมติดอะไรไม่รู้แหละ อืมนี่อันอันสุดท้ายนี่น่าจะเป็นปืนเอาไม่ใช่ ปืนหรือเปล่ามันคืออะไรวะเนี่ย ผู้ชมลองโอ้ยโอ้ยรถพวกนี้ขวางทางอ่ะ มึงยกหน้าลง โอ้ ตาย โอ้มันเต็มยากมากท่านผู้ชม ขนาดผมยิงรถไปยี่สิบคันนะนะ ผมมีปลาช่อนอีกแล้วครับปลาช่อนหรือปลาดุกไม่รู้ฮะ รถแท็กซี่ มันจะนั่งอย่างนี้ ผมจะไปสถานีตำรวจได้ไงเปอร์เซ็นต์ กูจะ กูจะทำยังไง แต่ไม่เป็นไรเรามีไอเทมที่โคตรโกง นี่ยิงไม่ด้วยอ่ะ ตื่นไหม มาดิไอแกะงู